สวัสดีค่ะ มาพบกับสุรดา Channel ง่ายๆแต่แซ่บแบบสุรดา Is it simple but yummy อ้าว มีอะไรมาเนาะมื้อนี้ นี่ ข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวอัญชันมะม่วงอัลมอนด์พี่น้อง นี่พี่น้อง นี่มีงามาโรยด้วยนะคะ นี่ งาก็คั่วแล้วเรียบร้อยพี่น้อง งาขั่วหอมๆ เรามีแอลมอนด์เราก็ใส่แอลมอนด์นะคะ เพื่อจะแซ่บพี่น้องจ้า อึ๊บ อันที่ นี่ค่ะ วันนี้จะทำมาเป็นคำๆเลยพี่น้อง พี่น้องดูเนี่ย เป็นตาแซ่บป่ะพี่น้องจ๋า ทำมาเป็นคำๆเลยนี่ มะม่วงน้ำดอกไม้ของเราเองนะจ๊ะ ใส่เข้าไปอีก งาเรามีเยอะ นี่ sticky rice sweet sticky rice mango and coconut yummy เรามา try กันดูนะจ๊ะพี่น้องมาลองเบิง นี่ เทรนด์ข้าวเหนียวมะม่วงมาแรงนะจ๊ะดอกอัญชันเราก็ทำเองอัลมอนด์ก็จากที่บ้านของเราที่มีอยู่แล้วเนาะอ่ำพี่น้อง อืม อืม หวานหอม อัญชันนี่ก็ เคยพาทำแล้วนะคะว่า นึ่งยังไงเนาะทำยังไงถึงจะออกมาเป็นสีอัญชันพี่น้อง เคยทำดูให้เคยทำ เคยพาทำดูแล้วนะคะ <laughs> เออผิดเราถือ หอมแอลมอนด์แอลมอนด์ของเราก็คั่วเองนะพี่น้อง เราจะซื้อมาแบบดิบๆเนาะแบบเม็ดดิบพี่น้องจ๋า แบบนี้ หอมงา แล้วก็ หอมแอลมอนด์คั่วงาก็คั่วเองพี่น้อง มะม่วงน้ำดอกไม้จากบ้านของเราเองนะจ๊ะ อืม อืมอืม แซ่บโพดพ่อ เบิ่งพี่น้อง แซ่บโพดพ่อพี่น้อง ลองเอาใส่เบิ่งนะพี่น้อง ถั่วดินก็ได้ คั่ว อันนี้แอลมอนด์พี่น้องหอมแซ่บหลาย หรูหราหมาเห่า อืม กรุบกรอบกรุบกรอบ บักม่วงกับบ่มเองได้อพี่น้อง เราจะไอ สอยลูกดิบ ลูกเฮิมลูกห้ามเนาะพี่น้องจากต้น อืม เบิ่งนี่พี่น้อง จะมันโพดมันโพดพี่น้อง อัญชันก็ของเราเอง มะม่วงน้ำดอกไม้ก็ของเราเอง <laughs> ข้าวเหนียวก็ของเราเองโอ้ย แซ่บพี่น้องแซ่บ อืม เคี่ยวได้ข้างเดียวพี่น้อง แขว แขวบ่ค่อยดี โอ้ยแต่มันแสบแห้งพี่น้อง พี่น้องจานนี้ โดยรวมแล้ว ซื้อจานละหนึ่งร้อยบาท แต่สมควรราคาพี่น้องแซ่บ มีแอลมอนด์ด้วย มี แซ่บอะพี่น้อง อืม ไปลองทำดูนะคะ ไปทำกินดูเด้อพี่น้องเด้อ จะหาว่าไม่บอกนะจ๊ะ อืม อืม จะบอกว่า ใส่แอลมอนด์เข้าไป พี่น้องเฮ็ดให้แบบ รสชาติอร่อยขึ้น ดูราคาแพงขึ้นพี่น้อง แซ่บคักพี่น้องจ้า ไปลองทำดูนะจ๊ะแซ่บแห้งพี่น้อง ฤดูบักม่วงคือสิบ่อึดบักม่วงกินดอกพี่น้อง บ้านใดก็ได้เนาะ ถ้าไม่มีมาเอาบ้านบ้านสุรดาชาแนลได้นะคะ มะม่วงน้ำดอกไม้พี่น้องจ๋า นี่แซ่บแห้งพี่น้องจ๋า <coughs> กินเบิดแล้วเนาะ แซ่บค่ะ แบบพอดีพอดีไม่เยอะเนาะพี่น้องเนาะ บ่หลายบ่มาก ไม่ไม่จุกกับพี่น้องแซ่บพอดีพองาม หอมงาคั่ว หอมแอลมอนด์คั่ว แล้วก็ หวานกำลังพอดีพี่น้องหวานมัน โดยรวมแล้วแซ่บ โอเคค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่เข้ามารับชมพี่น้องจ๋าเจอกันคลิปหน้าจ้า See you next video. Thank you everyone for watching. See you next video. Bye bye.